Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Now, let's stop.
ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
สลัด อยู่บนเกาะโจรสลัดเลย
ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็มาเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่ย
อ่า โอ้ย ถูกต้องไม่เห็น นะ โอ้โห
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีกับเช้าวันพฤหัส วันที่สอง นี่วันที่สองเดือน กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว้าวเป็นเดือนใหม่แล้วนะครับเป็นเดือนใหม่ของปีนี่เองเป็นเดือนกันยายนนี่กันยายนมีทั้งหมดกี่วันแล้วนะเคยรู้หรือเปล่า
เจ็ดคน
กันยายนมีทั้งหมดสามสิบวันเก่งมากครับนี่เห็นไหมกันยายนมีทั้งหมดสามสิบวันถ้า สิงหาคมล่ะที่ผ่านมามีกี่วันเลยคำว่าคมมีกี่วันนะนะคำว่าคม
อ่า
สามสิบเอ็ดวันเก่งมากเลยนี่เห็นไหมเยี่ยมยอดเลยเด็กๆเห็นไหมเก่งมากเลยว้าวเห็นไหมช่วงนี้เห็นไหมสภาพอากาศสภาพอากาศที่บ้านของเราเป็นยังไงนะครับ ฝนตกนี่ช่วงนี้บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ยน้ำท่วมบ้างน้ำท่วมน้ำท่วม
ฝนตก
โอ้
น้ำ
น้ำท่วมเลยเหรอว้าว เด็กๆออกไปเล่นน้ำหรือเปล่า
ไม่
ไม่ค่ะ
อะ
ไม่ค่ะ
ไม่
เด็กๆออกไปเล่นน้ำท่วมแบบนี้หรือเปล่าโอ้ น้ำท่วมเลยเห็นไหมนี่
เย้
อ่าถ้าน้ำท่วมหรือฝนตกเด็กๆไม่ออกไปเล่นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นยังไงเพราะว่าเป็นยังไงน้ำที่ท่วมนั่นน่ะล้นมาจากคูน้ำที่อยู่หน้าบ้านของเราแล้วคูน้ำหน้าบ้านของเรามีอะไรบ้างเอ่ย มีทั้งหนู แมลงสาบ น้ำสกปรกอุ้ยถ้าเราไปเล่นเราต้องคันเป็นพิษแน่ๆเลยใช่ไหมอ่าแล้วยิ่งเราไปโดนฝนอีกเราก็จะเป็นยังไง ไม่สบายนะไม่สบายแน่ๆนอนเลยแต่ถ้าเด็กๆอยากจะเดินออกไปสำรวจน้ำกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆจะต้องสวมใส่รองเท้าอะไรเอ่ย รองเท้าบูทอ่ารองเท้าบูทใช่เลยพื้นสูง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 เดินลุยน้ำได้เลยแต่อย่าลืมนะพอกลับมาถึงบ้านเด็กๆจะต้องรีบอาบน้ำสระผมด้วยนะครับนะฟอกสบู่เยอะๆเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในน้ำนั้นน่ะ มีสิ่งสกปรกอยู่หรือเปล่าอ่า นอกจากในน้ำมีสิ่งสกปรกแล้วเด็กๆอาจจะโดนละอองฝนถ้าเด็กๆโดนละอองฝนเด็กๆไม่อาบน้ำสระผมเด็กๆจะเป็นยังไง ไม่สบายอ่าไม่สบายฮัดเชยเลย
เป็นหวัด
ฮัดเชยนี่เห็นไหมไม่สบายนี่พอไม่สบายไปหาคุณหมออาจจะมีไวรัสแอบแฝงอยู่ก็ได้นี่เพราะว่าตอนนี้ ไม่ใช่เป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วนะบางคนอาจจะมีไข้หวัดใหญ่ว้าว บางคนอาจจะเป็นไข้เลือดออกอู้โอ้เห็นไหมน่ากลัวเลยเห็นไหมมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเยอะแยะเลยนอกจากไม่สบายแล้วเห็นไหมนี่แล้วเช้านี้ใครได้ตื่นขึ้นมาดื่มนมหมดกล่องแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อย ตื่นขึ้นมาดื่มโอ้เยี่ยมยอดเลย very good นี่เห็นไหมเก่งมากๆเลย นี่เห็นไหมบอกแล้วเด็กๆดูเอ้า เด็กๆดูแลสุขภาพเป็นเห็นไหมเก่งมากเลยรู้จัก กินอาหารดื่มอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายของเรานี่พอเด็กๆกินอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกายร่างกายของเด็กๆก็จะแข็งแร งนี่นอกจากเรากินอาหารแล้วเราจะต้องบำรุงกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายนี่ออกกำลังกายกับคุณครูก้องนี่ทุกวันพฤหัสนี่เรามาเจอกันหรือเด็กๆจะชวนคุณพ่อคุณแม่ ออกที่บ้านก็ได้นี่ไม่เป็นไรนี่เห็นไหม ง่ายๆเลยวิธีดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับนี่และอีกไม่นานคุณครูก้องได้ยินข่าวไม่รู้จะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าอ่าอีกไม่นานเห็นจะบอกว่าโรงเรียนของเราใกล้จะเปิดแล้วเด็กๆดีใจหรือเปล่าดีใจไหม โอ้ ดีใจดีเห็นไหมครูก้องก็ดีใจได้มาเจอเด็กๆนี่จะได้เจอเด็กๆตัวเป็นๆเลยไม่อยากเจอในจอนี้แล้วในจอเนี่ยในจอไม่อยากเจอในจออยากเจอตัวจริงๆแล้วนี่แต่เด็กๆก็จะต้อง อย่าลืมปฏิบัติตัวด้วยนะนะเขาบอกว่าจะเปิดเราก็จะต้องร่วมมือกันช่วยกันสวมใส่แมสอ่าเว้นระยะห่างอ่าเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนี่ทั้งตัวเราเองคุณพ่อคุณแม่และคนรอบๆข้างของเรานะครับเราจะต้องช่วยกันดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราเป็นยังไง แข็งแรงนี่พอร่างกายของเราแข็งแรงเชื้อโรคต่างๆก็จะ
โรงเรียน
หายไปค่อยๆหายไปนี่พอหายไปเราก็กลับมาสู่สภาวะปกติเราก็จะได้มาโรงเรียนกันแล้วนี่ อ๋อสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูก้องพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันที่ไหนนะโอ้ สนามวิ่งใหญ่โตเลย นี่ก่อนที่เราจะไปวิ่งออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปเต้นออกกำลังกายกันวันนี้เดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนดีกว่านี่อ่าเด็กๆพร้อมกันไหมครับอ่าถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดยืนเลยเดี๋ยวครูก้องจะพาไปออกกำลังกายพร้อมๆกัน อ่า อ่านี่ไงโอ้โห ไกลเลย อ่าเดี๋ยวครูพาไปออกกำลังกายพร้อมๆกัน อ่านะครับ
ห้าเลย
อ่าท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งกางแขนเลยกางแขน กางแขนหมุนขึ้นลงหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไปจับเอวจับเอวหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่
เจ็ดห้าสิบ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไปยกสะบัดขาหนึ่ง
โอ้ยอันนี้ยายยาย
สอง สาม
หนึ่ง
สี่
สอง
ห้า
สามสี่
หก
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้ สิบเอาต่อไปกระโดดหนึ่ง สอง สาม
ใจใจกันเลย
สี่
ได้เดี๋ยวไม่ได้
ได้
ห้า หก เจ็ด
อ่ะได้กระโดด
แปด เก้า สิบโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปเต้นแอโรบิกพร้อมๆกันนะครับเด็กๆพร้อมกันหรือยัง
ไม่ได้
พร้อมแล้วเหรอคุณครูก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นแอโรบิกพร้อมๆกันเลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ต้องเปิด
เอา
ไปเวทีกันแล้ว ทำมือสลับกัน ทำมือสลับกันนะครับอ่า สลับกัน เอามือแต่ไหล่หมุน หายใจเข้าช้าๆเยี่ยม โอ้ หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ นี่เก่งมากครับปรบมือกับตัวเองหน่อยครับ โอ้เยี่ยมเลยเป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมเอ่ย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเห็นไหมเยี่ยมยอดเลยเห็นไหมออกกำลังกายกันคุณก้องไม่ยากเลยเห็นไหมอ่า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆนี่เห็นไหม ว้าว
จะเข้ายังไง
สดชื่นเลยเห็นไหมนี่กับบรรยากาศที่สดชื่น อ่าบรรยากาศที่สดชื่นเลยเห็นไหมหายใจเข้าลึกๆเห็นไหมคุณครูก้องบอกแล้วนะเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเมื่อตอนแรกๆอ่าเพราะช่วงนี้อากาศเป็นยังไงนะครับอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเลยบางที่อาจจะมีน้ำท่วมนี่น้ำท่วมขังเยอะแยะเลยฝนตกเด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนได้หรือเปล่า
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้นะออกไปเล่นน้ำฝนไม่ได้นะครับนี่ออกไปเล่นน้ำฝนเดี๋ยวจะไม่สบายครูก้องเป็นห่วงนี่
ไม่ได้ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคุณครูก้องบอกแล้วนอกจากเราดูแลสุขภาพเราแล้วเราก็จะต้องดูแล
ได้ค่ะ ได้อยู่ในน้
สุขภาพของร่างกายของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นฟันนี่ฟันนะกินลูกอมกินช็อกโกแลตเยอะๆได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับกินได้แค่นิดหน่อยเองให้เขารู้รสชาติหวานๆนะจ๊ะน้องแตงอ่าน้องแตงแอบกินช็อกโกแลตหรือเปล่า น้องแตงแอบกินช็อกโกแลตอะจ๊ะ กินได้แต่อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ
ำ ได้แล้วค่ะ
กินช็อกโกแลตได้กินได้ เพราะไม่นั้นฟันของเราจะเป็นยังไง หายหักหายไปเลยนี่ฟันของเราก็จะหักแล้วก็จะมีตัวหนอนมากินนี่อ่าเราก็จะไม่มีฟันเคี้ยวอาหารเลยนะครับอ่ากินได้คุณก้องไม่ว่าลูกอมช็อกโกแลตกินได้แต่ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนี่แปรงฟันเยอะๆนี่นอกจากเราแปรงฟันแล้วเราจะต้องสระผมด้วยถ้าเราไม่สระผมก็จะมีตัวอะไรมาอยู่ในผมของเรานะ อะไรเอ่ย เหงาถูกต้องเลยน้องแตงนี่เราจะต้องสระผมตัดเล็บอ่าตัดเล็บนี่สิ่งสำคัญเลย เพราะว่านิ้วมือของเรา
จะมีหาง
เอาไว้หยิบจับขวดน้ำเห็นไหม
แต่ ถ้าเราไม่ จะมีเขาเต็มเลย
เอาไว้หยิบจับช้อนเอาไว้หยิบจับของเล่นถ้าเด็กๆไม่ตัดเล็บเล็บของเด็กๆยาวเชื้อโรคก็จะไปแอบอยู่ในไหนเอ่ย แอบอยู่ในเล็บอ่าถ้าเด็กๆยิ่งไม่ล้างมืออีกโอ้ my god เลยสิ่งสกปรกต่างๆเชื้อโรคต่างๆก็จะเข้ามาในร่างกายของเด็กๆนี่
ต้องเป็นคู่กันเลย
เห็นไหมไม่ยากไม่ยากคุณครูก้องบอกแล้วดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรง
ไม่อยากไปหาพ่อจังเลยอ่ะ
อ่าถ้าเด็กๆออกไปด้านนอกเด็กๆอย่าลืมสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่แมสอ่าสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆบอกคุณพ่อคุณแม่สวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะนี่แล้วเราก็จะได้มาโรงเรียนเชื้อโรคของเราก็จะหายไปจากบ้านของเราแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้องมีกิจกรรมสนุกๆเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับอ่าในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง ลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณค่ะนี่
บ๊ายบาย
คิดถึงครูก้องนะคะ
เชิญครูก้องนะคะ
ร้องเพลงบ๊ายบาย
ครูก้องนะคะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า
ดัง
ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
อ่าเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่เรียกป้าไม่คุณ
มืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
บาย บายครูก้อง
เฮ้ย